สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก ผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิ ผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม
ที่ดินงอกริมตลิ่ง ที่ดินแปลงใดเกิดพื้นที่งอกริมตลิ่งขึ้นมา พื้นที่งอกย่อมเป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่ดินแปลงนั้น
อืม
ค่ะก็เป็นกฎหมายน่ารู้หยิบมาฝากเอาไว้
ที่ที่ ที่งอกริมตลิ่งหมายถึงว่าถ้าเรามีบ้านอยู่ริม
ค่ะ
ครับ
น้ำ
ค่ะ
ฮะ
นะครับแล้วน้ำมันลดลงไปนะ
ค่ะ
ครับ
ครับน้ำแล้วโลกมันร้อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
น้ำมันลดไปเรื่อยๆมีที่ดินงอกมานี่ก็เจ้าของที่ดินหรือเจ้าของกรรมสิทธิ์นั่นก็เป็นของ
ค่ะ ถือว่า
ครับ
เจ้าของเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วถ้าน้ำท่วมแบบนี้ล่ะคะไอ้ที่ที่มันมีดินริมตลิ่งแล้วมันหายไปไปเอาคืนกับใครคะ
ครับ ก็ถือว่าหายไป
หายไป
หายไปแต่ว่าจริงๆน้ำท่วมเนี่ย
ที่หายไปอ่ะ
ครับ
ที่ดินจะไม่ค่อยหายหรอก
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าโกยพวกดินเศษดินขยะ
อ๋อเข้ามา
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอน้ำลดเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงไป
อืม
แต่ว่าเหลือแต่เศษขยะไว้นะคะ
ก็ถือถ้าทับถมนานๆแล้วเป็นพื้นที่
ค่ะ
อ่า
แข็งก็ถือว่าเป็น
เป็น
อ๋
พื้นที่งอก
ฟอสซิลฟอสซิลที่งอกที่งอก่
เอ อ
อนะอ่ะมองให้เป็นแง่ดี
แต่ถ้าคุณแคท
ค่ะ
มีที่อยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปจ้างน้องพิมพ์
ค่ะ
เอาเอาดินมาถม
ครับ
อ่ะถมดินมา
นั่นไม่ใช่ ที่งอกนะฮะ
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ผมเองไม่ไม่นับว่าเป็นที่งอก
ครับครับ
ไม่ใช่
ผมเองไม่ได้เป็นที่งอก
แต่ก็งอกอยู่ไปไปริมตลิ่งออกไปเหมือนกันนี่คะ
อ๋อไม่ไม่ได้ไอ้นั่นโดยโดยคนทำแต่คำ
ไม่ได้เหรอคะ อ๋
อืม
ว่างอกนี่ต้องโดยธรรมชาติ
อ
โดยธรรมชาติครับครับ
โดยธรรมชาติ
นะคะก็เรียกว่าหยิบมาฝาก
อืมครับ
เก็บเก็บความรู้
เอาไว้ละกันเป็นเกร็ดความรู้ค่ะ
เกิดความรู้ครับครับ
แคทอย่าทำถ้าเอาดินมา
ครับผม ครับผม
เพราะว่า
จะรับจะจะเก็บไว้เป็นความรู้ครับ
<laughs>
<laughs> เห็นเมื่อกี้ท่านเห็นบอกท่านอาจารย์วิโรจน์บอกว่า
ค่ะ
ครับ
มีเรื่องของเตือนภัย
มีข่าวเตือนภัยข่าวเตือน
เตือนภัยเตือนภัย
นะครับเตือนภัยแต่เชิญเชิญอาจารย์วิโรจน์ครับ
ภัยค่ะก็ยังแซวอยู่นะคะ
ก็คือมี เอส เอ็ม เอส มานะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ครับ
นะครับ เขาอ้างว่าเราต้องใช้อย่างนี้ดีกว่า
เขาอ้างว่าครับ
ค่ะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอตรวจค้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งการตรวจค้นเนี่ยสามารถตรวจค้นได้ถ้ามีเหตุสงสัย
ค่ะ
อืม
ว่าเขาได้ยินเสียงวอว่าขณะนั้นน่ะ
อ่ะ
ครับ
มีโจร
ค่ะ
ใช้มอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
นะฮะกระตุกสร้อย
ค่ะ
อืม
แล้วตำรวจเจอชายต้องสงสัย
ค่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตได้
ครับ
อย่างผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ครับ
ผมเห็นแค่เดินมา
ฮะ
หน้าตาก็ ไม่ค่อยดีนะมี
อ่า
อืม
พิรุธ
ค่ะ
อืม
ขอตรวจค้นหน่อย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าการตรวจค้นของผมต้องให้คุณให้คุณแค่สบายใจว่าผมไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ต้อง
ครับ
ผมใส่ชุดตำรวจนะ
แสดง ค่ะ
อ๋อ
นี่คือบัตรของผม
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าผมใส่สูท เอ๊ะนี่น่าสงสัยไหนขอตรวจค้นหน่อย
ขอตรวจเถอะอ๋อ
ค่ะ
ผมเป็นตำรวจนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันมันก็ไม่ถูกต้อง
อืม
มันต้องมีเหตุสงสัย
อืม
คือหนึ่งมีเหตุ
อืม
แล้วก็
สงสัยแล้วการแสดงตนนะคะของเจ้าที่ตำรวจตัวจริง แล้วบัตรเราเราจะรู้อ๋อ
ควรจะอยู่ในเครื่องแบบ หรือถ้าเป็นนอกเครื่องแบบ
ค่ะ
ถ้ามีเหตุวอ
ครับ
แจ้งเหตุว่าโดนกระตุกสร้อยก็ควรแสดงบัตรห้อยอยู่ที่คอ
ค่ะ
ครับ
ให้เห็นเด่นชัด
อืม
แล้วก็ให้คุณแค่ดูเลยว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ครับครับซุ่มซุ่มอยู่ตามเสาไฟฟ้าได้ไหมครับแบบซุ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วมากระโดดอ้าวจับหน่อยขอตรวจใบขับขี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
และการตรวจค้น เออไอ ไอแบบนั้น ไอ
เอ๊ะ
ไอ
ซุ่มอยู่มุมตึกนี่ตำรวจหรือโจรคะเดี๋ยวถามก่อน
ฮะ เอาส่วนมากตำรวจจะซุ่มนะครับไม่นั้นเดี๋ยวเขา
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เห็นน่ะมันก็เป็นเทคนิคของเขา
อ๋อเห
อ่าก็
อ๋อครับ
รอ
เดี๋ยวถ้าเกิดเห็นก็วิ่งหนีใช่ป่ะรอก่อนไม่นั้นต้องวิ่งไล่ตำรวจเดี๋ยวนี้ก็มันไม่มี
ครับ
อ๋อ
ไม่มีแรงนะ
ทีนี้ผมก็ต้องถามคุณแคทก่อนว่าตอนที่โผล่มาจากมุมตึกอะ
ฮะ
ใส่ชุดอะไร
ค่ะ
อ่าชุดตำรวจนะฮะ
อ่ะถ้าชุดตำรวจมันก็ยังเป็นปกติที่เราเห็นอยู่
ค่ะค่ะ
ใส่ใส่แบบ
เช่นเราขับรถ
ดัก
อ่า
จราจรอ่ะเราก็จะ
รอ ค่ะ
อ่าฮะ
เห็นบ่อย
ค่ะ
ครับ
ปุ๊บทันที
อ่า
มีมีสิทธิ์ตำรวจมีสิทธิ์ตรวจค้นไหมครับอย่างนั้น
ถ้ามีเหตุสงสัย
ถ้ามีเหตุสงสัย
นะครับ สามารถตรวจค้นได้
คือถ้าไม่มีเหตุสงสัยอยู่ๆแบบว่าออกมาใครก็ไม่รู้เดินผ่านมาขอตรวจหน่อยครับ
อ๋อ
อ่า
อย่างนี้
มันมันก็ไม่ใช่ละมันก็ต้อง
อืม
ได้ไหม ก็ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมขอตรวจคุณหน่อยอะ
ผิดผิดปกติ ใช่
ต้องเป็นสัญญาบัตรไหมไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นแต่ว่าน้องพิมพ์ต้องเข้าใจว่าสิทธิ์ของประชาชนน่ะไม่ใช่ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
คุณนึกจะตรวจก็ตรวจ
ค่ะ
ครับ
งั้นอีกหน่อยผมว่าเดินเดินเดิน
ขอตรวจเลย
เอ๊ะคุณวิโรจน์ขอขอดูบัตรประชาชนหน่อยดิผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่า
แล้วมันมีเหตุอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่า
ถูกไหมฮะ
ต้องมีเหตุอันสงสัยที่จะดูแล้วเกิดเหตุร้ายหรือเป็นผู้ต้องสงสัยอ่า
หน้าตาเหมือน
อ่า
เขมร
อ่า
ค่ะ
พูดไทยไม่ชัด
อ่า
อ่า
ให้ร้องเพลงชาติแล้วผมไม่ร้อง
อ่
ค่ะ
มันมันก็ไม่ใช่
า อ่าฮะ
เอามาเป็นเหตุไม่ได้อะ
คือคือ เจ้าหน้าที่ควรใช้วิจารณญาณ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ และสำคัญที่สุดการตรวจค้นต้องตรวจในที่โล่งแจ้ง
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไอ้คุณแค่คุณมากับผมเนี่ย
ครับ
มุมตึก
ครับ
พอตรวจค้นไม่มีแล้วขอตรวจฉี่หน่อย
อืม
เอาอย่างนี้ไม่ได้ไหมคะต่อเนื่องไปอย่างนี้
มันก็ไม่ถูกอ่ะน้องพิมพ์มันไม่ถูกถ้าตรวจแล้ว
มันถูกต้องเหรอคะ นั่นน่ะสิรู้สึกว่ามันละเมิดยังไงก็ไม่รู้
ใช่
ค่ะ
ถ้าจะตรวจฉี่หรือว่าผมสงสัยแค่ เราไปโรงพักด้วยกัน
ค่ะ
อืม
ไปพบร้อยเวรแล้วก็ให้ร้อยเวรทำหนังสือเลยถึงโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ แล้วก็ตรวจฉี่
อ่าแล้วถ้าที่เขาตั้งด่านตรวจเหรอครับที่ตั้งด่านนี่มีสิทธิ์ไหม
คือถ้าตั้งด่านน่ะมันก็มีสิทธิ์
ถ้ามีสัญญาบัตรอยู่ด้วยมีสิทธิ์นะครับอืม
ใช่ครับแต่การตรวจฉี่ควรจะตรวจที่โรงพยาบาลไม่ใช่เอาแท่งอะไรสี่เหลี่ยมอะที่เหมือนน่ะตรวจคันอะ
ตรวจตั้งครรภ์
อืม
ถูกไหมครับ
โอ
ครั้บ
นะ
ซึ่งซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่าสี่เหลี่ยมอันนั้นอาจจะเอ็กไปก็ได้
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยเรื่องเรื่องเนี้ยตกลงว่าตรวจได้ไม่ได้เนี่ยเออ
ค่ะ คือ ไม่ คือตรงนั้นมันก็พูดยากเนอะ
คือคือจริงๆอ่ะตรวจได้แต่การตรวจอ่ะ
คือ ค่ะ
จะต้องอยู่ในคำวินิจฉัยของแพทย์ ว่า
อ๋
อ๋อ
เราอะฉี่สีม่วง
อค่ะ
มีสารเสพติด
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ถูกต้องดีกว่าถ้าสงสัยจริงๆนะคะ
ถูกต้อง ใช่
อืม
เพราะส่วนใหญ่สังเกตไหมว่าพอตำรวจตรวจเสร็จแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็คือข้ามไปเลย
ครับ
มันไม่ได้คือถ้าโอเคตรวจแล้ว
ค่ะ
ฉี่วิโรจน์สีม่วง
ค่ะ
ก็ควรจะส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันไง
ครับ ครับอืม
เพราะไม่งั้นมันก็เป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลอีก
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะปรากฏว่าให้ตรวจฉี่แล้วก็เอาใบทดสอบไปปุ๊บตำรวจเดินเข้าไปกลับออกมานี่ไงสีม่วง
นะครับ มันมันมันก็ผมว่าเป็นการตรวจโดย
<laughs> ฉี่ใครไม่รู้
โดยโดยโดยไม่ชอบ
ค่ะ
อ่า
นะฮะทีนี้ประชาชนน่ะก็ควรจะรู้สิทธิ์ของของ
ครับ
ตัวเองค่ะ
ตัวเองนะครับคือถ้าตรวจอ่ะเราให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะเราบริสุทธิ์ใจไง
ค่ะ
อืม
แต่การตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องโปร่งใส
ครับ
ต้องมีธรรมาภิบาลนะ
ครับอืม
ค่ะ
ต้องโปร่งใส
ครับ ต้องโปร่งใส
ค่ะ
ผม
ยุติธรรมนะครับ
ทั้งหมดสิบข้อผมเอาแค่ข้อเดียวต้องโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
ครับ อืม ก็ฝากถึงทางท่านตำรวจด้วยนะทุกท่านที่
ค่ะ อันนี้
<laughs> ครับผม
ที่ตำรวจไทย
นี่คือประชาชน
ที่เคารพ
คือคือนี่นี่คือตำตำ
เอสเอ็ม เอสเข้ามานะ
<laughs> อ่า
รวจจริงๆไม่ใช่ตำรวจปลอมนะคะต้องถามก่อนเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นตำรวจปลอมแต่งชุดเครื่องแบบตำรวจก็มีอ่ะ
ใช่ มีฮะ
อืม
ก็สังเกตไหมว่าอย่างเช่น
ค่ะ
เขาเรียกตำรวจ ตำรวจบ้าน
อ่าค่ะ
ตำรวจบ้าน
เนื่องจากตำรวจบ้านเนี่ยเป็นผู้ช่วยของตำรวจ
ครับ
อืม
รู้กลวิธี
ค่ะ
รู้ขั้นตอน
ค่ะ
ครับ
ในการ ตรวจค้น
อืม
แล้วก็อ้างเลย
ค่ะ
เพราะแคทไม่รู้หรอกว่าผมจะเป็นตำรวจบ้านหรือไม่เป็นตำรวจบ้าน
อืมใช่
พอเห็นแล้วว่ามีบัตร
ค่ะ
อืม
แล้วบัตรของเขาคือไม่ได้ใส่ชุดข้าราชการแต่บัตรเขามีโลโก้ของตำรวจไง
ค่ะ
อืม
อ๋
เออ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่พวกนี้เขาเรียกว่าบัตรประจำตัวเว็บ
อ
ครับ
นี่นะเว็บ
แต่ส่วนมากนะครับผม
ห้ามดูนานเนี่ย <laughs> ห้ามดูนาน
ห้ามดูนาน
ผมมองมองตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจแท้เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากเนี่ยถ้าเราขอดูบัตรขอดูอะไรปั๊บเนี่ยอาการเขาจะออกแล้วครับเพราะว่าเขารู้สึกเขารู้สึกว่าคนที่เขาจะ
ใช่
ลุกลี้ลุกลน
ตรวจเนี่ยมีความรู้
ค่ะ
ใช่
แล้วมีความสามารถในการต่อสู้เนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
ใช่
อาการแล้วนั้นก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเกิดไปเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับเหตุการณ์นี้ก็ขอดูบัตรขอดูขออนุญาตดูบัตรท่านหน่อยครับคุณตำรวจครับแล้วเรา
ครับ ใช่
อ่า
ก็แล้วก็เดินออกมาในที่ที่โล่งแจ้ง
ใช่
คือถ้าไม่มั่นใจ
ซะเพื่อให้เขาตรวจสอบให้ดี
เรียกเพื่อนบ้านมาด้วย
ครับอ่าถ้า
อ่า
อาจารย์บอกว่าเรียกเพื่อนบ้านมาด้วย
มีเพื่อนยิ่งดีครับอ่า
ครับ
เอาเพื่อนมาอยู่สักสองสามคน
ก็ต้องระวังไว้ครับ
ใช่
นะคะคือถ้าตำรวจแท้ตำรวจจริงเนี่ยก็เราก็ยินดีให้ความร่วมมือ
เราเราเราให้ความร่วมมืออยู่แล้วฮะ
อ่าเราให้ความร่วมมืออยู่แล้วแต่ว่าเราก็กลัวอยู่บางทีว่าถ้าตำรวจดีๆน่ารัก
ครับผม ใช่ครับ
เราก็ยินดีแต่ก็มีตำรวจไม่น่ารักก็ยังมีอีกเยอะก็ต้องระวังอะค่ะ
แล้วก็มี อีกประเภทหนึ่งก็เป็นอาชญากรซึ่ง
ค่ะ
อืม
สวมไงสวมว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะพวกเนี้ยคืออยากเป็นตำรวจไงแต่สอบไม่ได้
ค่ะอ๋อที่มีข่าวอยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่แบบว่าใส่เครื่องแบบแล้วก็แบบว่าทำตัวเป็นตำรวจเลย
อ่าแบบผมผมจะจีบจีบน้องพิมพ์ไง
นะ ค่ะ
ครับ
ผมใส่เลยพันเอก
มาเต็มเลย
พันเอก
โอ้โ
เต็มยศมาเลย
อ๋อทำไมทำไมรู้ว่าน้องพิมพ์ชอบคนมีสี
ห อ๋อชอบ
อ่า
ดูจากน้องพิมพ์ละแกมีหลายสี
มีหลายสีใช่ไหมต้องชอบคนมีสีแน่นอนนี่ต้องมาแบบว่าเต็มยศเลย
ใช่
มาหลอกลวงแบบนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงไหมอะ
หลอกลวง
แล้วก็เอาเครื่องแบบของข้าราชการมาใส่
อ่าเขาเรียกว่า
ผิดไหมคะ
ผิดสิฮะ
ผิดกฎหมายนะ
อ่า
ผิด
ฮะผิด
ผิดกฎหมายด้วยนะ
กฎหมายผิดถือว่า
กฎหมายผิดกฎหมาย
อ่า
คือ
จะครึ่งท่อนไม่ครึ่งท่อนก็ผิดนะ
อ๋อผิดหมด
ค่ะ
อืม
แต่จะครึ่งท่อนมันพิสูจน์ยากไงน้องพิมพ์
แล้วอย่างนี้เป็นเป็นโทษคดีอาญาไหมครับ
ค่ะ
เป็นคดีอาญา
คดีอาญานะครับอืม
อ่าให้คนสำคัญผิดไงว่าเป็น
ค่ะ
อืม
ข้าราชการ
ครับ
ค่ะ
โดยที่ตัวเองไม่ไม่มีสิทธิ์ในการใส่เครื่องแบบ
อ่า ครับ ครับก็มีโทษจำคุกคดีอาญานะครับอืม
นะครับ มีโทษ แน่นอน
นะคะ
ครับ
นะครับ
ใครที่ริอยากจะใส่เครื่องแบบไปจีบสาวนะคะระวังนะคะใส่ไม่ได้นะ
ครับ ใส่สูทดีกว่าอย่างคุณแคท
อืม
นั่นน่ะสิเอาแต่งอย่างนี้มาดี
ครับอ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่า
กว่าหล่อกว่าเยอะเลยนะคะ
ใช่ไหม
ครับ
ดูภูมิฐาน
ยังไงน้องพิมพ์เขาก็
ดูภูมิฐานจะถาม
สนใจอยู่ละ เออมี
<laughs>
ว่ามีตังค์หรือเปล่า
ตังค์ <laughs> กะอะไร
นี่รู้สึกบอกน้องพิงสนใจแล้วทางขวาทางขวาทางซ้ายต้องมองหน้าเลยนะ
<laughs> มีตังค์หรือเปล่า <laughs> เอาวันนี้มีผู้คุมมาด้วย
<laughs> ควบคุมมันด้วย
นะคะก็อ้าไปในเรื่องเรียกว่าข่าวสารที่นำมาเตือนภัยนะคะแต่ว่ามาดูข่าวหน้าหนังสือพิมพ์กันบ้างเนี่ยวันนี้
ครับ
ครับ
มีอะไรน่าสนใจ
ครับ
อันนี้โจรหรือเปล่าเนี่ยขออนุญาต
โจรโจร
โจรหรือเปล่าภาคใต้อีกแล้วไหมอ่ะยิงกันอีกแล้วเหรอ
ครับ แต่เมื่อเมื่อวานวันดีนะฮะ
ค่ะ
อ่าสมเด็จพระสังฆราชครบ
อืม
หนึ่งร้อยพรรษา
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นวันที่ชาวพุทธหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ไปตักบาตรทำบุญนะทำอะไรหลายๆอย่างต่อเนื่องทั้งเดือนเลยพูดง่ายๆเดือนนี้
ใช่ นะฮะ ใช่ครับ ฮะ
นะคะมีการสวด
แล้วต่อไปมีกินเจ
ค่ะ
อ่า
พรุ่งนี้หรือเปล่าคะกินเจ
วัน
เริ่มแล้ว
พรุ่งนี้
นี้ครับวันนี้ฮะ
วันนี้ใช่ล้างท้อง
วันนี้อ๋อวันนี้ล้างท้อง
ครับครับ ครับ
พรุ่งนี้
ค่ะ เริ่มกินเจจริงๆแล้ว
อ๋อทานเลยนะ
แต่
อืม
โอเค
ว่าทานมังสวิรัติก็เลยไม่ค่อยเลือกที่จะทานเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเจเขาเก้าวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ทานมังก็เลือกทานยาวกว่านิดนึงนะคะเห็นบอกว่าเรื่องของ
ดีกว่า ไม่ จริงๆทำอะไรก็ได้ทำดีอะทำทั้งปี
ค่ะ ค่ะ ทั้งปีนะอย่าทำแค่ช่วง
อย่าทำสิบวันเก้าวัน
ค่ะมันรู้สึกสั้นยังไม่ทัน
อืม
นะครับ
ได้ทำ
<laughs>
<laughs> แต่ที่สำคัญนะน้ำท่วมแบบนี้
ครับ
อาหารเจเห็นว่าราคาจะสูงขึ้นอีกแล้ว
คืออย่างนี้ฮะเนื่องเนื่องจากว่าราคาพืชผล
จริงหรือไม่ ค่ะ ค่ะ
ถูกทางเกษตรอะถูกน้ำท่วม
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องดูอย่างนครปฐมอะยังไม่ท่วม
อืมค่ะ
แต่นครปฐมเนี่ยเป็นแหล่งเกษตรกรรมของผักนะ
ค่ะ
อืมครับ
อ่าแต่ถ้าไม่ท่วมมันก็ไม่ควรขึ้นแ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าเราสังเกตไหมคุณแคทน้องพิมพ์ ทุกเจทุกทุกปี
ครับ
ผักจะขึ้นราคา
อ่าฮะ
อ่า
เป็น
สงสัยมากว่ามันเพราะอะไร
คือจะถามอยู่ว่า <laughs> เพราะอะไร ทำไมต้องขึ้นในช่วงเทศกาลกินเจผลไม้ก็แพงอ่ะ
ใช่ แพง
นะโดยเฉพาะส้มเดี๋ยวนี้ส้มแพงมาก
อ่า
ใช่ทีนี้ก็ต้องฝากถึง
นะคะ ถึง
กรม
รัฐบาล
ใครล่ะ
กรมการค้า
<laughs>
<laughs> กรมการค้า
<laughs> นะ
ครับ
ไม่ต้องฝากถึงรัฐบาลเ
อ่าฮะ
ค่ะ
พราะเขามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานดูแล
ครับครับ
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์กรม
ค่ะ
กรมการค้าภายใน
การค้า
หรือว่าทุกคนชินละ
อาจจะเป็นธงฟ้าเหลือง
ค่ะ
ครับ
ธงฟ้าราคาถูก
ครับ
ค่ะ
สีเหลืองคือเจไง
ค่ะ
ครับ
ต้องฝากถึงท่าน ยันยงพวงราช
ยันยงพวงราชนะ
นะคะอ่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ได้ครับ ครับ
ครับ